ใหญ่ไหม ไม่น่าจะใหญ่นะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้โหนับไม่ถ้วนแล้วนะโรจน์กินดีจัด
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูตัวที่น้าเขาเก็บไว้อยู่ นี่นี่เอาตัวนี้ก่อนตัวที่ยังจะขึ้น นี่ครับมาสนุกกันได้นะฮะ เวฟเข้ามาแล้ว โอ้ย โล ยังใหญ่อะ โอ้โหอะไรเนี่ย เนี่ยใช้การนอนเล็กๆมาเล่นนะอย่างนี้นะสนุกครับ นี่เดี๋ยวดูปลาที่น้าเขาได้แต่ละตัว บึ้มๆทั้งนั้นเลย เป็นไงครับ
ตัดสาย
นะ มาสนุกกันได้ที่ร้านนะครับนี่ก็ มีคงมีเพลงฟังนะมี โต๊ะพูโต๊ะสนุกนะครับ บรรยากาศร่มเย็น มีห้องซ้อมดนตรีด้วยนะครับ นะฮะ